ขณะนี้ หกนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับ ได้ประกาศออกสื่อไปแล้วว่าถ้าผมแก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพงไม่ได้ผมจะเอาปี๊บเนี่ยคลุมหัว
อืม ครับ
พี่จงประกาศเหรอ
หมายถึงดอกเตอร์เสกสกล
อืม
แรมโบ้อีสาน
ครับ
นะฮะที่
งั้นแสดงว่าเราก็เตรียมรอรับ
ฮะ
สลากแปดสิบบาทได้แล้วสิ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มีอยู่สองทาง ถ้าไม่ได้สลากแปดสิบบาทก็ได้เห็นแรมโบ้เอาปี๊บคลุมหัว
อ๋อ
ไม่รู้จะได้เห็นอันไหนก่อน นี่นะครับ คือตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการเดินสายบุกค้นบุกตรวจ โดยเฉพาะแพลตฟอร์มที่ขายลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มังกรฟ้านะครับมังกรฟ้าเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วเขาบอกว่าเนี่ย ขอหยุดชั่วคราวก่อนตั้งแต่งวดวันที่สิบหกเมษายนเป็นต้นไป ล่าสุดไปอีกที่หนึ่งโดยทางพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรและนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์แรมโบ้อีสานผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยผู้บริหารสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางไปที่บริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดผู้จัดทำเว็บไซต์กองสลาก ดอท คอม และกองสลาก พลัส เว็บไซต์ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ซึ่งตั้งอยู่ที่อาคาร เอส เอส พี Tower หนึ่ง ซอยสุขุมวิท หกสิบสาม หรือซอยเอกมัยนะฮะในกรุงเทพมหานคร โดยนำหมายเข้าไปตรวจภายในบริษัทนะครับซึ่งทางกองสลากพลัสให้บริการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มลักษณะรูปแบบก็คล้ายๆกับกรณีมังกรฟ้าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ โดยแรมโบ้เข้าไปตรวจค้นบอกว่ามันลักษณะเหมือนกับมังกรฟ้าซึ่งมีการกว้านซื้อ จากผู้ค้ารายย่อยที่ได้รับโควต้าก่อนจะนำสลากมาขายเกินราคา ส่วนมังกรฟ้าที่ประกาศยุติการขายลอตเตอรี่ออนไลน์ตั้งแต่ สิบหก เมษายนเป็นต้นไปแสดงให้เห็นว่าทางมังกรฟ้ายอมรับถึงการประกอบธุรกิจที่ไม่ถูกต้อง ถึงไม่ประกาศปิดทางเจ้าหน้าที่ก็ทำได้เนื่องจากขอระงับการขายส่วนผู้ค้ารายย่อย สี่พัน รายที่ได้รับโควต้าแล้วเอาสลากไปให้บริษัทเหล่านี้ขายเนี่ย ก็จะให้ทางผอ.กองสลากเนี่ยดำเนินการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ เบื้องต้นจะมีการกันบางรายไว้เป็นพยาน ขณะเดียวกันการตรวจสอบเมื่อวานนี้ของสลากพลัสเนี่ยนะ ทางตำรวจบอกว่าพบสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหลายล้านฉบับซึ่งนำมาเสนอขายในเว็บไซต์และก็แอปพลิเคชันของทางกองสลากพลัส ในราคาเริ่มต้นฉบับละ เก้าสิบห้า บาทซึ่งเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด เบื้องต้นมีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบดังกล่าวกว่าร้อยล้านบาทต่องวด นี่ก็คือสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ ต่อมาครับ ทางผู้บริหารของกองสลากพลัสนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ประธานบริษัทกองสลากพลัส ได้ชี้แจงนะครับบอกว่า
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ยืนยันว่าการขายสลากเนี่ยมีสลากฉบับจริงทุกใบนะครับ
อันนี้ประกาศขายกันอยู่ในเว็บนะครับ ของผมชุดยี่สิบใบไม่ถึง
แต่เราเนี่ย รับมาแพง
ไม่มีบวกเพิ่มใหญ่ชุดเล็กแค่ไหนเราก็ขายเท่าเดิม
ไม่เคยได้ลอตเตอรี่ที่ราคาต่ำกว่า เก้าสิบ บาทเลย
แล้วก็
นะฮะฟังดีๆนะฮะ
ที่หลาย ๆฝ่ายบอกว่า
รับมาก็ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบ แล้ว
เราเป็นคนพาดัน
รูปแบบคือจะมีผู้ค้ามาส่งลอตเตอรี่ให้
เอาเป็นว่าเนี่ยแผงตลาดอย่างเงี้ย
แล้วก็สแกนเก็บไว้
แผงลอตเตอรี่ชุดยี่สิบใบนะฮะ
นะฮะ ก่อนจะเอาไปขายกับลูกค้าหลายฝ่ายบอกว่าเราเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ราคาหวยแพงยืนยันว่าไม่จริงเพราะมันมีหลายสาเหตุ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
อย่างแรกคือการรวมชุด หากใบเดียวจะอยู่ที่ เก้าสิบ บาทชุด สอง ใบ เก้าสิบสอง บาทชุด สาม ใบ เก้าสิบสี่ บาทชุด ห้า ใบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และจะมีห้องรวมชุดที่ทำให้หวยแพงเพราะคนยอมจ่ายแพง อีกเรื่องคือหวยโควต้าที่ตั้งราคามือแรกเปิดมาก็ เก้าสิบเจ็ด บาท พอรวมชุดเป็นหวยย่อยราคาถึงจะลง และยังเช่าบัตรกดเป็นปี ปีละหมื่นเป็นแสนยังมีแก๊งโกงหวยนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้หวยมันแพงนี่นะครับเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ผมไม่ได้ระดมครับเขาเอามาขายผม
อ่าค่ะ
เขาก็ตั้งราคามาเขาตั้งราคามาเลย เราก็รับราคาได้เราก็ซื้อเขาบอกวันนี้เก้าสิบ เขาก็อาจจะไปรับมา แปดสิบเก้าจุดห้าสิบ
อ่าแล้วเราขายเท่าไหร่คะ
ผมก็บวกห้าบาท พอลอตเตอรี่เราก็รู้ว่าอยู่ราคาร้อยบาทเราเลิกทำเป็นสายซื่อว่าแปดสิบเพอะ ประชาชนคนไทยทุกคนรู้ว่าลอตเตอรี่แปดสิบบาท จริงๆอ่ะควรจะไปดูข้างๆสำนักงานสลากที่สนามบินน้ำน่ะข้างๆน่ะ